Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เช้านี้ก๊อฟจะมาทำ random ให้เพื่อนๆกันนะคะ ในหัวข้อ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง หัวข้อนี้ไม่ได้ทำนานแล้วเนาะ <laughs> นะคะ มี มี เอฟ ซี ทักกันเข้ามานะคะว่าให้ช่วยทำให้หน่อยนะคะ ก็ทำให้นะคะ คือปกติแล้วอะก๊อฟก็จะ จะทำแบบสลับสลับหัวข้อกันไป แต่มันก็จะเป็นใกล้เคียงกันนั่นแหละค่ะนะคะ ก็มาดูกันดีกว่านะว่าเขาคนนั้นคิดแล้วรู้สึกยังไงคุณกับคุณนะคะ ในตอนนี้นะ มาดูพร้อมกัน แต่เป็นการสุ่มดวงนะคะ สุ่มพลังงานดวงเอานะ อาจจะมีตรงไม่ตรงก็ได้ Tower Queen ถือถ้วยนะคะ Knight ถือดาบ Queen ถือเหรียญ แปดดาบนะคะ อุ๊ย โทษที อุ๊ย ห้าเหรียญค่ะ ทำไมดูเศร้าจัง Justice นะคะ Queen ถือดาบ สี่เหรียญนะคะ Temperance โทษทีนะคะ ใต้สำรับเป็น High Priestess ความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะ คือพลังงานเนี่ย เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับมีปัญหากันอยู่นะ ตอนนี้นะคะ คุณกับเขามีประเด็นกันอยู่นะคะ เขาอยาก เขาอยากจะบอกกับคุณนะ ตอนนี้เลยนะ เขายังรักคุณถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะมีปัญหากันอยู่ตอนนี้ ไม่ได้คุยกันทะเลาะกันนะคะ พังกันลง จบกันลงด้วยเหตุผลอันใดก็ตาม ความรู้สึกของเขายังคงเป็นคนที่จมอยู่กับเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ เรื่องราวปัญหาระหว่างคุณทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการไม่มีสถานะ การไม่ได้ให้ความชัดเจน หรือการที่เขาไปมีบุคคลในความลับ หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการมีปัญหาเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำ ความไม่ยุติธรรม คำพูด เรื่องเงิน อะไรประมาณนี้นะคะ ความรู้สึกของเขายังคงรักคุณเหลือเกิน มันยังคงเป็นความรักความรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่นึกถึงคุณ ควีนถือถ้วยคือคนที่มี มีความรู้สึกรัก รักแบบ มันยังคงเปล่งประกายอยู่ในใจตลอดเวลา Justice ขยายไพ่ควีนถือถ้วยเนี่ย เป็นความรักที่เขารู้นะว่าเขาทำผิดกับคุณนะ เขาอาจจะพูดจาไม่ดีใส่คุณ หรือเขาอาจจะทำร้ายจิตใจคุณนะ เขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองในทิศทางที่แบบ ที่ดูแย่ลงที่ผ่านมา อาจจะดูเหมือนคนที่ไร้อารมณ์ไร้ความรู้สึกกับคุณ หรืออาจจะไม่ได้ความชัดเจนใดๆกับคุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขารู้สึกในตอนนี้ เขายังรู้สึกรักคุณมากๆ แล้วก็ยังคงมีความรู้สึกว่า อยากที่จะทำอะไรให้มันดีกว่านี้นะ แต่ก็ยังคงเครียด ยังคงมีความอึดอัดใจ ยังคงเหมือนเงินแปดดาบคุณดูนะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเห็นไหมคะ ไพ่ก็ยังคาบดาบอยู่เลย เหมือนถูกมัด ตาสังเหมือนถูกมัดตรึงไว้โดยที่เขาไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนขึ้นตัวเองทำอะไรได้เลยในตอนนี้ นะคะ เขารู้สึกอึดอัดใจในหลายๆเรื่อง นะคะ เขามีเหตุผลบางอย่างที่เขายังไม่สามารถจัดการแก้ไขปัญหาได้ระหว่างคุณกับเขา นะคะ แต่เขาอะรู้ทุกอย่างว่าเขาทำอะไรไว้กับคุณบ้าง นะ ตอนนี้ตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะคะ อาจจะมีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่ายที่พยายามหยิบยื่นสิ่งดีๆให้นะคะ Five of Pentacles เนี่ยค่ะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่รับ นะคะ คนคนนี้นะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณมากๆ หรือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณมากๆในตอนเนี้ย เขาเองอ่ะ เขาอยากมาหยิบยื่นโอกาส หรืออยากได้โอกาส หรืออยากขอโอกาสในความสัมพันธ์นี้ อยากทำให้ดีขึ้น นะคะ อยากที่จะจัดการปัญหาให้มันได้ บางคนคุณอาจจะกำลังรอการ การเลิกลา การตัดจบ หรือบางคนคุณกับเขาอาจจะกำลังคิดในเรื่องของการหย่าร้างกัน หรือกระบวนการทางกฎหมายบางอย่างที่คุณกำลังจะตัดสินใจที่จะเลิกลาหย่าร้าง นะ เขาอยากจะบอกว่าเขาไม่อยากที่จะให้มันจบลงด้วยวิธีการนี้ เขาไม่ได้อยากเลิกกับคุณ เขาไม่ได้ไม่ได้อยากที่จะหย่ากับคุณ หรือเขาไม่ได้อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันพังกันลงจนถึงขั้นมาเริ่มต้นกันใหม่ไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะแต่งงานกันแล้วหรือยังก็ได้ทั้งหมดนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคู่ชีวิตที่อยู่กินด้วยกันจดทะเบียนกันไม่จำเป็นนะ แต่ในในพลังงานตรงนี้มีบางคนที่แบบกำลังอยู่ในกระบวนการทางกฎหมาย หรือในเรื่องของการฟ้องหย่า หรือมีการหย่าแล้วก็ตาม แต่คนคนนี้ยังอยากที่จะแบบ เข้ามาเห็นไหมคะ เป็นผู้หญิงที่กำลังถือเหรียญมาหยิบยื่นให้อีกคนหนึ่ง นะคะ เขาอยากจะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณอยู่ แต่ดูเหมือนว่าเขามองว่าคุณอาจจะไม่ได้อยากรับแล้วก็ได้ คุณอาจจะเข็ดกับเขาแล้วก็ได้ นะคะ แต่ความรู้สึกเขาอะยังคงรู้สึกอยากจะไปต่อกับคุณ ถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนกับมันพังไม่เป็นรูปเป็นร่างพังไม่เป็นท่า แต่เขาก็ยังเชื่อว่า ทุกอย่างยังสามารถเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีได้ ตอนนี้เหมือนคนที่กำลังไปหาวิธีการหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ เห็นไหมคะ High Priestess เหมือนคนที่ไล่เวทมนต์เห็นไหม หาวิธีการสารพัดวิธีในการที่แบบ จะทำยังไงถึงจะทำให้ ปราสาทที่มันพังลงไปอ่ะ มันสามารถแก้ไขขึ้นมาได้อีก นะคะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เวลานี้นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณอ่ะ คือความที่ ยังคงรู้สึกรักแม้แต่ ความสัมพันธ์คุณถึงแม้ว่าความสัมพันธ์คุณกับเขามันจะต้องพังกันลงไป จบกันลงไป ทะเลาะกันลงไป หรือคุณไม่เข้าใจในความเป็นเขา แต่เขาก็ยังไม่ต้องการที่จะให้มันพังโดยที่ไม่สามารถกลับมามองหน้ากันได้ หรือไม่สามารถกลับมาเริ่มต้นใหม่กันได้ เขายังคงอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทำให้สถานการณ์ทุกอย่างมันคลี่คลายดีขึ้น ถึงแม้ว่ามันอาจจะยังดูไม่เป็นรูปเป็นร่างตอนนี้ก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะยังปิดกั้นใจคุณยังไม่อยากที่จะมาเริ่มต้นกับเขาก็ตาม หรือคุณอาจจะอยากจะตัดเขาทับใจจะขาดเนี่ย ควีนถือดาบกับไนท์ถือดาบนะคะ คุณอาจจะตัดเขา คุณอาจจะแบบไม่อยากให้เขาเข้ามาในชีวิตแล้ว แต่เขายังคงที่จะพยายามกลับมาในชีวิตคุณ หรือพยายามที่อยากจะแก้ไข แต่เพียงแค่ตอนนี้เขายังไม่สามารถทำมันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เห็นไหมคะว่าไพ่แปดดาบคือคนที่ยังคงถูกมัดตรึงอยู่เลย เขายังไม่สามารถหาทางออกได้ก็จริง แต่เขาก็อยากที่จะมีคุณอยู่ตรงเนี้ย อยากที่จะทำให้มันดีขึ้นน่ะนะคะ อยากที่จะมาขอโทษนะคะ บางคนอยากจะเอาเงินเอาทองเอาสิ่งของมีค่ามาให้คุณมามอบให้คุณ แต่เหมือนคุณเจ็บจนเกินจะเจ็บแล้วว่าเจ็บจนเกินพอ เจ็บจนเกินทน แล้วคุณไม่อยากรับอะไรแล้วอะ คุณรักเขาก็จริง คุณคิดถึงเขาก็จริง แต่เหมือนกับมันไม่ได้มีค่าอะไรเลยในสายตาเขา แต่สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณคือคุณยังคงมีค่าเสมอในสายตาเขานะคะ เขายังคงเก็บคุณไว้อยู่ในหัวตลอด เหมือนกับบูชาคุณอยู่ตลอดอะนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญอยู่บนศีรษะเขาเห็นไหมคะ เขายังคงทั้งรักแล้วก็ทั้งเห็นคุณค่าในความเป็นคุณ แต่แค่ทุกอย่างนะคะ มันอาจจะสายไปแล้ว มันไม่ทันการแล้วในการที่เขาจะมาแก้ไขอะไรตอนนี้ แต่เขาก็ยังอยากจะแก้ไขอยู่ เขายังไม่ได้ลืมนะคะ เขาก็ยังคงคิดเรื่องราวเกี่ยวกับคุณอยู่ในหัวเขาตลอด แล้วเขาก็ค่อนข้างมีความ มีความเครียด อึดอัดใจมากๆตอนนี้นะคะ ที่ยังไม่สามารถทำให้ความรักของคุณมันชัดเจนขึ้นมาได้นะ ทีนี้เรามาดูกันว่า แล้วเขาจะทำยังไงต่อคะเขาจะทำยังไงต่อคะ Magician นะคะ Death ควีนถือเหรียญ หกไม้เท้า หนึ่งเหรียญนะคะ ติดมานะคะ สามถ้วย หกดาบ สิบไม้เท้า สิบเหรียญนะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ และใต้สำรับเป็น ควีนถือดาบ เขาจะทำยังไงต่อ คนคนนี้อยากให้คุณเปิดใจ อยากให้คุณแบบเนี่ย เหมือนตอนนี้คุณแบบตั้งการ์ดรอรับเขาแล้วอะ เตรียมฟาดแล้วอะนะคะ เหมือนคุณเจอมาเยอะ เจ็บมาเยอะ จนคุณรู้สึกแบบ ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่คนคนนี้คิดแค่เพียงว่า ถ้าคุณไม่เปิดโอกาสให้เขากลับมาในสถานะการเป็นคนรักหรือการเป็นครอบครัว เขาขอเพียงแค่ว่าคุณกับเขากลับมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้ไหม นะคะ หรือกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ไหม พลังงานตอนนี้คนคนนี้อาจจะมีบุคคลที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เต็มไปหมดเลย ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ พ่อแม่พี่น้องญาติ เยอะแยะไปหมด เหมือนเนี่ยเห็นไหมคะ รอเขาอยู่อ่ะ คือเขามีทั้งภาระ มีทั้งหน้าที่ มีทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรับผิดชอบเต็มไปหมดเลยนะคะ ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอาจจะมีอิทธิพล หรือบุคคลที่สามอาจจะมีอิทธิพลกับเขาอย่างเช่นเพื่อนก็ได้ หรือเรื่องการเงินก็ได้ นะคะ คือคนคนนี้อยากจะบอกว่า เขาอะยังคงอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นกับคุณนะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะยังดูเห็นไหมคะไพ่เดทเนี่ยเหมือนจมอยู่ใต้ท้องเรือ นะคะ เขารู้ว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาอะโอกาสในการที่จะทำให้มันดีขึ้นมาดังเดิมอะมันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างยาก แต่เขาก็ยังมีความหวังเสมอ เขายังเชื่อมั่นว่าเขายังสามารถกลับมาในความสัมพันธ์หรือเขายังสามารถทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันดีขึ้นมาได้ แต่ขอแค่เพียงว่าให้คุณเปิดใจกับเขา เขาอยากคุยกับคุณดีๆอ่ะ เขาไม่อยากให้คุณแบบ เห็นไหมคะ ตั้งการ์ดใส่เขาหรือคุณอาจจะดูนิ่งดูเฉยดูเย็นชาใส่เขาไปแล้ว บางคนคนคนนี้อาจจะทิ้งให้คุณรับภาระความรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง เสมือนกับว่าคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ต้องหาเลี้ยงทุกคนในครอบครัวอยู่คนเดียว เป็นเหมือนเสาหลักบางคนก็ลูกเต้านะคะ ก็ต้องดูแลรับผิดชอบเองทั้งหมด เขาอาจจะมัวแต่ไปมีความสุขอยู่กับเพื่อน อยู่กับคนอื่นๆนะคะ ไปใช้เงินนะคะ กับเพื่อนกับคนอื่นดีหมด แต่กับตัวคุณหรือกับคนในครอบครัวคุณไม่ค่อยสนใจใยดีอะไรประมาณนี้ แต่คนคนนี้เขาคิดว่า เขาจะต้องพยายามทำให้ได้ เขาจะทำให้สิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดกับคุณน่ะ นะคะกำลังจะแก้ไขเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมให้ได้ เพราะเขามีเป้าหมายอยากที่จะดูแลทุกๆคนให้มีความสุข ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือจะเป็นครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเขาก็ตาม หรือไม่ว่าจะเป็นลูกนะคะ เป็นครอบครัวทางคุณ เป็นครอบครัวทางเขา เขาอยากดูแลให้ดีที่สุด นะคะ แต่เขาแค่เพียงรู้สึกตอนนี้เขาก็เหนื่อย เขาเหนื่อยหลายๆอย่างในชีวิตเขา นะคะ เหนื่อยทั้งเรื่องการหาเงินหาทองเลี้ยงดูคนในครอบครัว เหนื่อยทั้งเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเขาเอง เหนื่อยทั้งเรื่องการงาน นะคะ อาจจะมีบ้างที่เขาอาจจะพาตัวเองไปอยู่กับเพื่อน สังสรรค์ แฮงเอาท์ ดื่มกินอะไรประมาณเนี้ย หรือบางคนเขาอาจจะไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับคุณในเรื่องของการ การจัดสรรปันส่วนเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเขา ครอบครัวคุณ หรือการดูแลภาระเขา หลายคนมากความอะไรประมาณนี้เยอะแยะมากมายที่เขาจะต้องแบบ แทนที่จะ มาดูแลคุณได้หรือมา support คุณได้กลายเป็นเขาจะต้องทำทำเงินได้มาหาเงินได้มาก็ต้องเอาไปเลี้ยงดูครอบครัวเขาหมด หรือพ่อแม่พี่น้องเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์คุณจนมากเกินไปอะไรประมาณนี้ ก็เป็นลักษณะนี้ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขารู้สึกว่า ปัญหาทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะ เขาก็พยายามที่จะแก้ไขเขากำลังพยายามหาทาง Magician พยายามที่จะเคลียร์ตัวเอง พยายามที่จะกลับมาทำให้มันดีขึ้น นะคะไพ่หนึ่งเหรียญคือ คุณยังคงเป็นคนที่เขายังคงให้คุณค่าอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าบางครั้งเขาอาจจะปล่อยปละละเลยคุณไม่ได้สนใจใยดีอะไรคุณ นะคะหรืออาจจะเห็นคนอื่นสำคัญกว่าคุณยังไงก็ตามแต่นะ แต่ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะยังไง คุณจะจบกันไปแล้วคุณจะเลิกกันไปแล้วหรือยังไม่ได้เลิกกันแบบถาวรก็ตาม เขาก็ยังอยากที่จะกลับมา ในชีวิตคุณ ถึงแม้ว่าสถานะการกลับมาอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ตาม แต่เขาก็ยังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต นะคะบางคนเนี่ยเขายังไม่พร้อม บางคนถ้าไม่ได้เป็นครอบครัวกันคือเขามีภาระหน้าที่เขาเยอะแยะมากมายไปหมด นะคะบางคนเขาอาจจะเป็นคนที่เพิ่งเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวยังไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ด้วยเหตุผลของการที่เขามีภาระเยอะ นะคะมีค่าใช้จ่ายเยอะมีคนที่ต้องเลี้ยงดูดูแล เขาจำเป็นที่เขาจะต้องไปโฟกัสตรงนั้นก่อน แต่เขายังไม่ได้ลืมคุณนะ นะคะบางคนอาจจะวางคุณไว้สถานะการเป็นเพื่อน มากกว่าเพื่อนแต่ยังไม่ใช่แฟนเพราะด้วยตัวเองยังไม่มีความพร้อมเลยงานก็หนักภาระความรับผิดชอบก็เยอะเงินก็ต้องหาพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเป็นกระพรวนไปหมดเลย จะสร้างครอบครัวก็สร้างไม่ได้นะคะ อะไรก็ยังไม่พร้อมสักอย่าง แต่เขาก็ยังมีความหวัง นะคะยังมีความหวังว่า มันจะต้องดีขึ้น ในอนาคตนะคะถึงมันจะช้าแต่มันจะต้องเป็นรูปเป็นร่างขึ้น แต่ณเวลานี้เขาอาจจะยังทำได้ไม่สมบูรณ์แบบเท่าที่ควร นะคะเพราะว่าพลังงานน่ะเหมือนคนเนี้ยมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะแยะไปหมดเลยหรือตัวคุณก็ได้นะ ที่แบบ มีครอบครัวอะไรประมาณนี้ที่ต้องเลี้ยงดูเยอะแยะมากมายแล้วทำให้เขาไม่สามารถที่จะชัดเจนจริงจังกับคุณได้ นะคะบางคนก็ยังไม่ได้สถานะเหมือนคนที่ต้องเลือก ระหว่างครอบครัวกับความรักระหว่างพ่อแม่พี่น้องกับแฟนอะไรประมาณนี้เขาจึงจำเป็นที่เขาจะต้องไปไปสร้างเนื้อสร้างตัวไปสร้างความสำเร็จให้ตัวเองก่อนในบางพลังงานนะคะนี่ก็คืออ่านพลังงานรวมๆให้นะที่มีพลังงานขึ้นมานะคะแต่ท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่อุปสรรคมากมายเหล่านี้ คนคนนี้ก็จะพยายามฝ่าฟันไปให้ได้ หก ดาบ นะคะ แล้วก็ หก ไม้เท้า คือไพ่ของคนที่จะพยายามทำให้มันสำเร็จ จะพยายามเอาชนะใจคุณให้ได้ แต่เขาขอแค่อย่างเดียวว่า คุณเปิดใจได้ไหม คุณจะยอมรับในความเป็นตัวตนเขาได้ไหม คุณจะยอมรับในปัญหาที่เขาเจออยู่ในตอนนี้ได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง เพราะปัญหาเขาเยอะแยะมากมายก่ายกองเหลือเกิน นะคะ แต่เขาก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดอะ แต่ถ้าคุณยังไม่สามารถที่จะเปิดใจให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ หรือถ้าเขายังไม่สามารถให้สถานะคุณได้ เขาก็ขออยู่ในชีวิตคุณเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรแบบนี้ไปเรื่อยๆได้ไหม นะคะ นี่คือความคิดความรู้สึกของเขา นะ ประมาณนี้นะคะ มาดู เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ โทษที ขอดูไพ่ออราเคิลก่อน Retreat นะคะ Healing Family Issue นะคะ Keep an Open Mind ค่ะ และ Release Your Ex นะคะ วันนี้พลังงานเขาเป็นพลังงานของคนที่แบบ โอ้ภาระเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> เป็นคนที่ดูเหนื่อย ดูหนักอะไรประมาณเนี้ย อยากมีความรัก อยากทำให้มันสมบูรณ์แบบ หรือไม่ก็เป็นพลังงานของคนที่ยังไม่สามารถให้ความชัดเจนได้ หรือบางคนเป็นครอบครัวแล้วแต่มีปัญหากับเรื่องเงินเงินทองทอง เพราะไม่ใช่แค่คุณกับลูก หรือไม่ใช่แค่คุณกับเขา แต่มันเรื่องของการที่เขายังคงมีครอบครัวฝ่ายเขาหรือฝ่ายคุณมาแบบ มายุ่งวุ่นวายไปหมดอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นนะ ตอนนี้เวลาเนี้ยสิ่งที่ไพ่แนะนำคือ release your ex ไปก่อนเนาะ อะไรที่มันยังไม่สามารถเป็นไปอย่างใจคุณได้ก็ไม่เป็นไรนะ พลังงานวันนี้นะคะ คนคนนี้เองเขาก็เหนื่อย เหนื่อยหนักอึดอัดใจหลายสิ่งหลายอย่าง ปัญหาในชีวิตเขาก็รุมเร้ามาก นะคะ เยอะแยะมากมายไปหมด คุณกับเขาอาจจะต้องให้เวลาซึ่งกันและกัน นะคะ อาจจะต้องต่างคนต่างแบบ หันหน้าไปฮิวตัวเองกันก่อน ดูแลตัวเองกันก่อน เคลียร์ภาระหน้าที่ตัวเองกันให้ดีก่อน นะคะ แล้วก็ release พลังงานอะไรที่มันไม่ดีลบๆออกไปให้หมด เวลานี้มันอาจจะยังเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่ใช่ นะคะสำหรับคุณทั้งคู่ที่จะเป็นไปอย่างที่คุณคิดที่คุณหวัง ถึงแม้ว่ามันจะอาจจะยังเป็นไปไม่ได้ในตอนนี้ นะคะ แต่สิ่งสำคัญเลยคนคนนี้ยังไม่ได้ลืมคุณ นะคะ พลังงานวันนี้เป็นพลังงานของคุณกับเขาอาจจะต้องเปิดใจที่จะเรียนรู้กันให้มากกว่านี้ หรือปล่อยให้เขาไปทำหน้าที่ของเขาให้สมบูรณ์แบบ ตัวคุณก็มาทำหน้าที่ของคุณให้สมบูรณ์แบบก่อน นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างอาจจะต้อง disconnect กันไปก่อนนะคะ คืออาจจะต้องแบบ ยังไม่ได้มี connection หรืออาจจะยังไม่ได้แบบมาสานสัมพันธ์ให้มันเป็นรูปเป็นร่าง หรือมีความสุขความโรแมนติกอะไรกันเท่าที่ควรในช่วงเวลาเนี้ย นะคะ อาจจะไม่ได้มีการพูดคุยหรืออาจจะต้องปล่อยให้ปัญหาตรงเนี้ย ใช้เวลาในการที่จะจัดการแก้ไขปัญหาให้เขาได้มีเวลาไปแก้ไขเรื่องราวของเขาก่อน เพราะภาระเขาค่อนข้างเยอะ หลายเรื่องเลยนะคะ ทั้งเรื่องครอบครัว ทั้งเรื่องตัวเอง เรื่องงาน เรื่องเงินมีปัญหาไปหมดเลย แล้วมันทำให้ส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ของคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาถึงได้บอกว่าให้คุณเปิดใจได้ไหมอะ คุณอดทนได้ไหมนะคะ มันอาจจะไม่ได้แบบเร็วอย่างที่คุณคิด มันอาจจะยังไม่ได้สมหวังในเวลาอันรวดเร็วอะ เพราะภาระเขาก็เยอะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาจะต้องจัดการ ที่เขายังไม่สามารถทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างได้ แต่ไม่ใช่ว่าเขาอยากที่จะเลิกกับคุณนะ เขายังอยากกลับมาเป็นเพื่อนกับคุณ หรือยังอยากให้คุณมีกันและกันอยู่ในชีวิตเขาแบบเนี้ย แล้วค่อยๆเรียนรู้กันใหม่ได้ไหมนะคะ บางคนถ้าเป็นครอบครัวกัน คนคนนี้ก็จะพยายามที่จะกลับมาเคลียร์ กลับมาฮีล หรือกลับมาสื่อสารกับคุณ เปิดใจคุยกัน ถึงแม้ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือไม่ให้ก็ตาม ถึงแม้ว่าคุณอาจจะมองว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ แต่มันก็เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ เราไปดึงพลังงานเข้ามาแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่เป็นตลอดไปอะไรประมาณนี้ เป็นช่วงเวลาที่เขากำลังมีความเครียด มีความกังวลนะคะ เพราะฉะนั้นต่างคนต่างต้อง release ไปก่อนพลังงานลบๆนะคะ อาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมในตอนนี้ ให้เขาได้เคลียร์ตัวเองแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็อาจจะดีขึ้นได้ มาดู inner message เขากันนะคะ จากเธอมาใช่ว่าไม่รักแต่อุปสรรคมันแสนมากมายนะคะ ปัญหาเขาเยอะอะ คนคนนี้ เยอะแยะไปหมด ฉันหลงรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบกัน ให้อภัยและให้โอกาสฉันอีกครั้งได้ไหมคนดี เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ฉันอยากให้มีปาฏิหาริย์ ฉันมีความฝันความหวังว่าสักวันเราจะได้กลับมาสร้างครอบครัว เราจะได้มาสร้างครอบครัวที่อบอุ่นกันนะคะ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของฉันคือวันที่มีเธอเคียงข้าง กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม ฉันเฝ้ารอวันที่เธอให้อภัยเนี่ย คนคนนี้เหมือนเขาต้องการการให้อภัยจากคุณมาก เพราะตอนนี้เขามองคุณเป็นควีนถือดาบ เหมือนคุณไม่อื้อไม่ฮือไม่อะไรแล้วอะ คุณเย็นชาแล้วอะไรประมาณนี้ ความเงียบที่ดังที่สุดคือความเจ็บปวดใจแต่พูดไม่ได้ ไม่ว่าปลายทางจะเป็นอย่างไรเราต่างพยายามทำดีที่สุดแล้ว ถึงตัวฉันจะอยู่กับเขาแต่ใจฉันยังคงคิดถึงคุณ ต้องบอกว่าเป็นบางพลังงานนะ เพราะบางคนเป็นในเรื่องของรักสามเศร้าด้วยนะคะ ที่มาดู ถึงเราจะเป็นคนรักกันไม่ได้ แต่เราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้เนี่ย ไพ่ใบนี้เห็นไหมคะ บ่งบอกชัดเจนเลยว่า ถึงคุณจะไม่เปิดใจเขาแล้ว แต่เขายังคงเป็นเพื่อนที่ดีของคุณได้ เขาอยากเป็นเพื่อนคุณนะคะ และใบสุดท้าย ได้แต่เก็บไว้ความรู้สึกไว้ภายในใจส่วนลึกไม่สามารถบอกใครได้ เนี่ย นี่ก็คือเป็นพลังงานของเขาในวันนี้ตอนนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรนะ คืออย่างน้อยเขาก็ยังอยากที่จะมีคุณอยู่อะแต่บางคนก็ต่างต่างเหตุผลต่างวาระนะ รับแต่พลังงานคุณไปนะคะ ก็พยายามอ่านรวมๆหลายๆพลังงานที่เข้ามาดูตรงนี้ที่เป็นที่หน้าไพ่เขาสื่อมานะคะ ถ้าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่าน แต่ถ้าใช่นะคะ นี่คือความในใจของเขาทั้งหมด คุณก็รับพลังงานดีๆกลับไป อะไรก็ตามแต่ บางทีมันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาของมัน ถึงแม้ตอนนี้อาจจะยังเป็นไปไม่ได้ แต่ท้ายที่สุดมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ โชคดีมีความสุขนะคะ แล้วก็สนใจดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ lida underscore tarot เข้าไปได้นะ สวัสดีค่ะ ฝาก Subscribe และแชร์ด้วยนะ